สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่บาริจิต ก็มาซื้อกับอีโพนะคะ จากนี่โอ้โหหลายคันนะคะ อยากได้แบบไหนเลือกได้นะคะ อันมีหลายราคานะมาหา อ่าอีโพได้นะคะ นี่ค่ะหนึ่งคันสองคันสามคันสี่คันห้าคัน มาดูทางนี้ก็เยอะนะคะ นี่ห้าคันแล้วนะ อยู่ทางนี้ แล้วอันนี้หกคันแล้วป้าคำใสเอาแล้วอันนี้นะคะเนี่ยเนี่ยจะถ่ายไว้เป็นหลักฐานอีโพจะเปลี่ยนไม่ได้แล้วนี่ เพราะว่าป้าคำใสถ่ายไว้หมดแล้วนะคะ ตามนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็มีหัวเยอะแยะเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็มีนะคะห้าหกอุ้ยแบบซิกแซกก็มีนะคะ นี่หนึ่งสองนะคะ แล้วก็เต็มอยู่ในบ้านก็ยังไม่ได้บรรจุนะคะอ่ายังไม่ได้ประกอบเลย เยอะแยะเลยนะคะ ถ้าคนไหนสนใจนะคะ สนใจก็มาเอาได้เลยนะคะ มาเอาได้เลยนะคะ ถ้าคนไหนสนใจ
เอาอยู่นี่ไปขายให้
นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะเยอะแยะเลยนะคะ
เล่าก็เรา
ถ้าคนไหนอยากตัดเสื้อผ้าก็ได้นะคะ นี่ มีผ้าขายด้วย แต่ป้าคำใสไม่ว่างวันนี้นะคะ มีคนโทรมาอยู่ก็มีงานของนานีอยู่นะคะ น้องสาวก็จะรีบไปประชุมอีก โอ้โห อะไรขนาดหนักนะคะ
เออเดี๋ยวไปสิพาไปว่าได้พาเพื่อนไผขี่ไก่มันจะป่าออกไปทางเที่ยง
อลังการงานสร้างนะคะ
เห็นพญานาคใหญ่ๆเข้าไปเลยมันปะ
เออขับไปเลย โทรหาอีเมลเลยลูก
เข้าไปไกลพญานาคเข้าไปทางหลังคุณถามเอา
อ้าวเบอร์โทรศูนย์เก้าหก
เออเอาเบอร์เราไว้เนี่ย
เออ
เข้าไปทางในคุณ
เก้าหก
ห้าศูนย์สาม
เด้อแม่เด้อ
ไปก็สิได้ไปเห็นลุงพลป้าแตนน้ำแหละ
อืม
ถ้าเพนอยู่
ศูนย์เก้าหก
ห้าศูนย์สาม
ห้าศูนย์สาม
หกสามสี่หนึ่ง
หกสามสี่หนึ่งแม่คำใสเนาะ
จ้า
คนสวย
โอ้ย คนงามกระโดด
อืม
ไฟสีงามซ้ำข่อย <laughs> เว้าเลยเสียงดังไปแปดบ้านคุณลูก ก็อยากได้ก็เชิญนะคะ แล้วก็ติดต่อได้นะคะ อ่า อีพออย่างก่อนฮะ
พ่อถนอม
พ่อถนอมนะคะ ฟังแต่ชื่อก็ถนอมแล้วนะคะ ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังนะคะ เชื่อถือได้นะคะ นี่ค่ะ โอ้ เบอร์โทร เบอร์โทร แคปไว้นะคะ เบอร์โทรนะนี่นะนี่ นี่
เออไปเอาแล้ว
เบอร์
เจ้านะแคบไว้
เออศูนย์หกสองสองสี่เก้าสี่สามเจ็ดสามนะคะ
ไม่ได้ทำผู้ดังนะไปหาหมอนะ
อ่า ติดต่อได้เลยนะคะ แล้วก็ศูนย์อ่าแปดเจ็ดสองสองสามหนึ่งหกเก้าเก้า
มาก็ตามอายุนั่นแหละกันเฮ็ดนะเออแม่เฮ็ด
อ่า ค่ะ ก็แค่นี้เนาะ
ยกหยัง
ป้าคำใสจะขอ
แต่ว่าบ่อยากให้เพิ่นยก
ลงจบคลิปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ มีจักรเยอะแยะนะคะ ต้องการแบบไหน ก็ได้นะคะ แบบซิกแซกหรือธรรมดาหรือเหยียบตีนเหยียบเท้าก็มีนะคะ ขอบคุณค่ะ